เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
พลเอกประวิตรสั่งมหาดไทยรับมือไลออนร็อกแจงไม่ต้องยื่นอุทธรณ์วาด้าแบนไทยจัดการแข่งขันกีฬานานาชาติบอกไม่มีอะไรท่าทีคนพลังประชารัฐไม่เอาพีระพันธุ์ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมรับมือพายุไลออนร็อกว่าได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยเตรียมการรับมือแล้วส่วนที่ตัวพายุหันหัวมาทางประเทศไทยพลเอกประวิตรย้ำว่าเราก็ได้สั่งการให้เตรียมการรับมือไว้แล้วจะเข้าหรือไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนกรณีวาด้าแบนไทยจัดการแข่งขันกีฬานานาชาติพลเอกประวิตรระบุว่าวันนี้ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้ชี้แจงขอให้ไม่ต้องห่วงโดยไม่ต้องยื่นอุทธรณ์ซึ่งเราต้องทำตามกฎหมายปรับแก้ไขตามที่เขาสั่งการมาส่วนกระแสภายในพลังประชารัฐที่ดูเหมือนจะคัดค้านตัวนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนั้นพลเอกประวิตรระบุว่าไม่มีอะไรหรอกเป็นที่ตัวบุคคลส่วนจะต้องทำความเข้าใจเป็นเรื่องของตนพร้อมปฏิเสธว่าแคนดิเดตพรรคพลังประชารัฐยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงคนเดียวหรือไม่ กกต.ธวัชชัยลงพื้นที่นนทบุรีสังเกตบรรยากาศรับสมัครเลือกตั้งอบต.กำชับเข้มงวดป้องกันการทุจริตและการกระทำผิดกฎหมายรวมถึงเรื่องของโควิด สิบเก้านายธวัชชัยเทพเผ่าไทยคณะกรรมการการเลือกตั้งและนายสุจีนชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีรวมถึงร้อยตำรวจเอกหญิงวรินทร์ตั้งตรินกุลผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่อบต.บางตะไนอำเภอปากเกร็ดเพื่อสังเกตบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือการรับสมัครอบต.ซึ่งเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมก่อนจะมีการลงคะแนนเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ซึ่งการสังเกตการณ์ในวันนี้นายธวัชชัยกล่าวว่าได้เห็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รู้สึกสบายใจและเป็นไปตามมาตรการที่กำหนดไว้ในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่วนการหาเสียงเลือกตั้งที่ได้แจ้งให้ทราบแก่เจ้าหน้าที่และผู้สมัครได้ทราบแล้วทั้งนี้กำชับให้ดูเรื่องของการกวดขันการสั่งการปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้งและการทำผิดกฎหมายหากวันเลือกตั้งอบต. ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้มีบางพื้นที่ประสบภัยพิบัติหรือเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งกกต.ก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังกกต.อบต.ทุกพื้นที่ ห้าพันสามร้อย แห่งว่าถ้าเกิดกรณีดังกล่าวต้องปฏิบัติตนอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า มีมาตรการด้านสาธารณสุขของกรมควบคุมโรคและสบคกำหนดไว้แล้วโดยจะต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัดหรือจะเลื่อนวันลงคะแนนสามารถเลื่อนได้ภายใต้เงื่อนไขที่ต้องเกิดเหตุในวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนซึ่งจะพิจารณาเป็นพื้นที่พื้นที่ไป ทางนี้ได้ประสานไปยังกรมควบคุมโรคและสบคที่พิจารณาอนุญาตสำหรับผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งอบต.แต่อยู่ในพื้นที่กักตัวหรืออยู่ระหว่างการรักษาตัวจากโควิด สิบเก้า หากไม่ควรที่จะออกมาสมัครก็ไม่อนุญาตให้ออก ถ้าพบในภายหลังว่ามีผู้ที่รู้ตัวว่าติดโควิด สิบเก้า แต่ยังมาสมัครจะถูกดำเนินการตามกฎหมายในทันที แต่ก็เชื่อว่าผู้สมัครนั้นจะรู้ตัวเองหากจะมาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องรับผิดชอบในตนเอง หากรู้ว่าติดโควิด สิบเก้า แต่มาสมัครจะให้ไปเป็นผู้บริหารท้องถิ่นได้อย่างไร ปิดท้ายกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดโครงการสร้างรายได้ด้วยแฟรนไชส์ฝ่าโควิด สิบเก้า ดึงธนาคารร่วมสร้างอาชีพกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยชาติ ติดตามรายละเอียดกับคุณขวัญใจนวลจันทร์ค่ะ
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดโครงการสร้างรายได้ด้วยแฟรนไชส์ฝ่าโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบุว่ากระทรวงพาณิชย์ตระหนักดีว่าการพลิกฟื้นเศรษฐกิจและการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจฐานรากโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี และ Micro เอส เอ็ม อี ซึ่งส่วนหนึ่งคือธุรกิจแฟรนไชส์ที่จะช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้และลดอัตราการว่างงาน โดยโครงการในวันนี้มี สอง กิจกรรม คือกิจกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพ โรดโชว์ใน สิบห้า จังหวัดทั่วทุกภาคตลอดเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะช่วยขยายธุรกิจแฟรนไชส์ให้มีบทบาทในภาคเศรษฐกิจของประเทศมากขึ้นและร่วมกิจกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพที่เมืองทองธานีในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งจะมีแฟรนไชส์กว่า สี่ร้อย รายเข้าร่วม และจะมีโครงการจับคู่กู้เงินกับสถาบันการเงินร่วมกับแฟรนไชส์เกิดขึ้นด้วย ซึ่งถือเป็นโครงการจับคู่กู้เงินภาค สาม ต่อจากจับคู่กู้เงินสถาบันการเงินกับร้านอาหาร และจับคู่กู้เงินกับสถาบันการเงินกับ เอส เอ็ม อี ส่งออก โดยมั่นใจว่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเฉพาะภายในงาน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และทั้งปีไม่ต่ำกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาท ขวัญใจนวลจันทร์ ผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ
จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.